บรรยากาศ เจ็ดโมงเช้าเช้าเช้า เจ็ดโมงเช้า น้ำปัน อยากมาเล่นหิมะก่อนไปโรงเรียน
Mommy, ready to push me?
<laughs>
Mommy, which way?
มันไม่ได้มันไม่เยอะไง
Which way? This is so fun.
<laughs>
Mommy, help!
มันไม่เยอะไง
No, it doesn't matter. I like it. What?
เอาเดี๋ยว ต้องถีบเอานะโอ้โห โอ้ย
Mommy, ช่วยด้วย
โอ้ย อีตนลูกเด็กเออ หิมะกันหน่อยก็ดอเออ
Yay! What?
หิมะกันหน่อยก็ดออีตนสาดเด้อ
Here, here, here. เอา อะไร
โอ้ย มันไม่เป็นเนินสูงไง มันเลยไม่ลื่น
มาเนี่ย
พร้อมยัง เอา
เชือกมันอะ ต้องโฮ
เอายัง
อะไรอะ
มามีให้หันหน้าไปทางนี้ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้าย โอ้ย เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้า มาเล่นหิมะก่อนไปโรงเรียน ยังมืดอยู่นี่ ยังมืดอยู่ เจ็ดโมงเช้า Come on, ready?
Yeah, yeah,
Ready?
yeah. Mommy,
หนูก็ช่วยตัวเองด้วยดิกระดึบกระดึบอ่ะ เออ That's it. หิมะกับบหลาย มันต้องแน่นก่อนไง มันถึงจะลื่น Come on then.
You better watch out. You better not cry. Not เอาอีกเอาอีก มามีเอาอีก
โอเค สนุกไหม
ช่วย
วะ Come on. นี่นี่ Up here. ไปรอยไปรอยเดิมมันจะได้ทำให้มันลื่นๆมากๆไง ถ้าหนูไปรอยเดิมอะ
จริงเหรอ
แล้วน้ำแข็งมันจะแน่น พอน้ำแข็งมันแน่นแล้วมันจะลื่น
จริง
โทษจ้ะ Ready?
One, one sec, one sec, one sec.
เอาเชือกขึ้น
Sugar.
เอายัง เอายัง
All right.
จับดีๆ
I'm always be ready.
ทำให้มาทางเดิมดิ เลี้ยวดิ เลี้ยวเป็นหรือเปล่า
หนูเลี้ยวไม่เป็น
<laughs> ยัง
Ready.
เอายัง
เอาเลย
ดึงเชือก แล้วก็เอนตัวมาข้างหลัง แล้วมันจะไปเร็ว เออ
เอาเลยอะ
นั่นแหละ <laughs> That's it. เป็นไง ไปรอยเดิมเรื่อยๆอ่ะ ให้มันเป็นน้ำแข็ง สมกับการรอคอยไหม
ฮะ
สนุกสมกับการรอคอยไหม หนูรอหิมะตั้งนานใช่ไหม
ใช่
อืม พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
แปดโมงแล้วเรากลับบ้านนะ เพราะว่าไอ้เจ็ดโมงครึ่งแล้วตอนเนี้ย
โอเค
มันบ่ค่อยเป็นโน่นไง หนูก็กระดึบกระดึบช่วยดิ <laughs> โอ้ย <laughs> เป็นไง ยังมืดอยู่ บรรยากาศเจ็ดโมงครึ่ง มืดตึ๊ดตื้ออืม สมกับถามานานบ่
I'm ready. You do it.
โอเค อืม ตัวอยากกลับบ้านแล้วบัดนี้
บ่อยาก
<laughs> เอายัง
อ้าว
เอายัง
อ้าว
พร้อมยัง
Yes.
เอานะ
Okay.
มันบ่ได้เป็นเนินสูงมันไหลบ่นี่ <laughs> Come on. โอ้รถเข้าเจ้า มันลื่น รถลื่น
Mommy, that car trying to get up.
อ่าฮะ ลื่นไง โอ้ย เสียงรถดังเลย อือฮะ มันมืนหิมะ แล้วบืนโน้นถึงบักดนเติบ ไปได้แล้วบัดนี้ โอ้ย บืนโน่นมาสั่น อายแล้วบืนโน่นมาสั่น เอาย่างเร็วๆ
Making a little snowman เนี่ย
อืม มันจะแปดโมงแล้วเนี่ย
ผมไม่สงสารคนน่ะ
เร็วๆ สงสารอะไรแล้วมันจะแปดโมงหนูก็ต้องกลับ ไปกินข้าวแล้วก็
ไปโรงเรียน
เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้ว แต่วันนี้นอนยูนิฟอร์ม
อืม
โอเคอยู่ ไม่เป็นไร Ready
อืม
ไปโรงเรียนนี่เปื้อนมุกกี้มาบ้านแน่เลยตัวเนี้ย วันเนี้ย อืม ปะ
That rocky one.
<laughs>
Ready? Right, the fight begin now.
Make a big one น้ำปั่น
Big one, big one.
Yeah.
Make a big one. I made a big one, you know.
Yeah. Make sure it's hot. Yeah. <laughs>
It's gripping.
Be careful though.
No, we can't.
Fancy having a couple of drinks and putting the tree up.
No,
Don't go on the road, all right?
uh, I'm not on the road then.
You doing?
<clears throat> We are gonna be fighting snowball. Right, okay, you better get your snowball while
<laughs>
Oh, you got it in my pocket now.
Come on. Chop, chop. Yeah, you're not getting your snowball.
I'm letting you practice, darling. You need to practice.
Excuse me.
You do. You've got, you've got to get Josh and all that on the way to school, haven't you?
Excuse me.
There you go, darling.
Right, come on. I wanna do the you know,
You wanna do what?
right. First, they get tie a big one.
โอ้โห โชว์สักทีหนึ่งอุ้ย
This is a big one.
Don't wait, just throw it. เออ เอา
Sleepy, sleepy.
ระวังลื่นนะมันเป็นน้ำแข็งแล้วอะระวังลื่นหัวแตกนะ
Do watch this.
เนี่ยเออ
มันเป็นน้ำแข็งอ่ะ
ใช่ เวลามันเป็นน้ำแข็งนั่นแหละมันจะลื่น
อืม I'm good.
happy หรือยังทีนี้ รอหิมะมาตั้งนาน
Happy. โอ้รอแบบ
รอแบบนานมากใช่ไหม
ten years ใช่ รอแบบ one year แล้ว
เอ๊ รอคอยว่าสั่นสมใจแล้วบัดนี้น้ำปัน
I'm going. Bye.
Bye.